เทพ ป.เตละกุลครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
15 วันเต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
อยู่ที่ค่ายมวยหอยหวานโคราช
อ๋ออยู่ที่โคราชเนาะแล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างครับที่นู่น
ครับผม มีคมเพชรปาลั่นกรุ๊ปมีลุงชัยครับ
ก็คือพวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม 24 ปีครับ
เราสูงประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
175ครับ
น้ำหนักก็ปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
68ครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
เป็นมวยเข่าครับ
วันนี้เราเจอกับ800,000เล็ก เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ออกไฟต์แรกเลย
ใช่ครับ
แล้วได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาไหมครับ
มา
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
เป็นมวยหมัดครับเตะขาต่อยหมัด
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ ไปหน้าฟันไปหน้าแทงครับ
ก็คือไปเรื่อยๆไปตามสไตล์เราว่างั้นเถอะเนาะของเราที่ไฟต์สุดท้ายนี่เราต่อยไว้เมื่อวันที่เท่าไหร่เมื่อนานเนี่ย
ครับผม เดือนที่แล้วครับ
อ๋อเราได้มาขับไม่มาขยับแล้วเดือนที่แล้ว
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยที่
ราชดำเนินเนี่ยครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ชนะน็อกยก3ครับ
วันนั้นชนะน็อกใครอ่ะ
ปราบปรามซีโอบอลครับ
อ๋อวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่ครับ
144ครับ
แล้ววันนี้
140
อ๋อเวทเดิม ก็คือสบายๆเลยไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ครับผม
แล้วเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
บ้านเกิดอยู่บุรีรัมย์ครับแต่ว่าไปย้ายถิ่นฐานไปอยู่กำแพงเพชรครับ
งั้นฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ครับฝาก ช่วยเชียร์ด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
เต็มที่ครับผม
ครับผมขอบคุณมากครับ